นี่คือความบ้องแบ๊วของชูการ์ไกเดอร์ ชูการ์ ชูการ์บังเบลตัดแล้วตัดแล้วแต่แต่ยังยาวอยู่ ตัดแล้วดิตัดแล้วดิโอ้ลูกหลาก ชูการ์บังเบล ชูการ์บังเบล อืมฉันอาจจะไม่มี ฉันอาจจะมีฉันไม่มีได้ยังไงเรา ต้องมีมีคือฉันฉันคือมีมีคือฉันเออ ฉันคือฉันคือมีน้อยเออมีน้อย เฮ้ย เฮ้ยดูดิ เฮ้ยเออชื่อก็เอาพยักหน้าอีกเวรกรรม แกอยากให้ฉันมีน้อยใช่ไหมหนูบ้านโอ้หน้าตามันหนูบ้านไม่มีเลย เดี๋ยวดิลองมา เดี๋ยวเราเราจะติดกันแล้วโอ้เราจะติดกันแล้วเราเป็นเทาตี้เออเทาตี้เทาตี้เทาตี้แตกโอ้ย ดูตูดลูกก่อน <laughs> ดูตูดเนี่ยผ้าเนี่ยฉันซักบ่อยมากเลยนะถ้าเหม็นปั๊บฉันก็จะเอาไปซักทันทีเลย <laughs> เศษผ้า